สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thanapha Chindakham เลขที่ 17 อยู่ชั้น ปวช 3/1 แผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาทำการอ่านวงจรแตรค่ะ
ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกมาที่ขั้วที่ 2 ของฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร เข้าที่ขั้ว 85 ของรีเลย์วงจรแตร กระแสไฟผ่านขดลวดออกมายังที่ขั้ว 86 เข้าที่ปลั๊ก 1A ขั้ว 7 ผ่านเส้นสายไฟสีเขียวอ่อน เข้าปลั๊ก 4B ขั้ว 28 ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 18 ผ่านเส้นสายไฟสีดำ เข้าปลั๊ก A ขั้ว 8 ผ่านมายังที่ปลั๊ก B ขั้ว 1 ผ่านเส้นสายไฟสีแดง เข้าที่สวิตช์แตร เมื่อกดปุ่มที่สวิตช์แตร จะทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน ทำให้กระแสไฟจากเส้นสายไฟสีแดง ผ่านมายังที่สวิตช์แตร แล้วลงกาวที่ขั้วลบ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่รีเลย์แตร ทำให้ดึงหน้าคอนแทคสัมผัสกันของรีเลย์แตร ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าที่ฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร ออกมายังขั้วที่ 2 ของฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร เข้าที่ขั้วที่ 30 ของรีเลย์แตร ผ่านหน้าคอนแทค แล้วออกมายังขั้วที่ 87 เข้าที่ปลั๊ก 1A ขั้ว 8 ผ่านเส้นสายไฟสีเขียว เข้าปลั๊ก AA1 ขั้ว 17 ผ่านเส้นสายไฟสีเขียว เข้าปลั๊ก BA1 ขั้ว 1 ผ่านเส้นสายไฟสีเขียว เข้าปลั๊ก B2 ขั้ว 1 ของแตร แล้วลงกาว ทำให้แตรเกิดเสียงค่ะ